ในช่วงเปิดประตูสู่อุตสาหกรรมไทยวันนี้ เราจะพาไปชมธุรกิจบริการที่ผู้ประกอบการได้นำทักษะจากการเข้าโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่หรือ NEC มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจจนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ เขาหรือเธอจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ
สำหรับร้านไอสปานะคะ จะมีบริการหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวดไทย นวดเท้า หรือว่าบริการสปาก็คือจะมีในเรื่องของการขัดผิว นวดอโรมา นวดหน้า โดยที่ร้านเนี่ยจะคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีส่วนประกอบของสารเคมีรุนแรงมาใช้กับลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าที่ร้านเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่เด็กเล็กที่สุดที่เคยมาใช้บริการก็คือ แปด ขวบ อายุเยอะที่สุดที่เคยมาใช้บริการก็คือ แปดสิบสี่ ปีค่ะสำหรับตัวพึ่งนะคะ การที่ได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่ NEC ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ บังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ย กำลังจะเริ่มดำเนินธุรกิจ ก็มองหาว่าจะมี ช่องทางใดบ้างที่จะ support ธุรกิจเราให้ยั่งยืน ก็เลยลองค้นหาข้อมูลของอินเทอร์เน็ต search ไป search มาก็เลยได้เข้าไปดูในข้อมูลของทางด้านกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาก็เป็นโครงการที่น่าสนใจ ตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกท้อใจต้องบอกก่อนเลยว่าก็รู้สึกท้อใจว่าเอ๊ะเราเป็นผู้ประกอบการใหม่เนี่ยจะเรียนรอดไหมแต่ก็ ไม่ยากเกินไปอะค่ะสำหรับการที่กรมเขาจัดหลักสูตรตรงนี้ขึ้นมาให้ ก็คือสุดท้ายเนี่ยเพิ่งสามารถเขียนแผนธุรกิจ แล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยดำเนินรอยตามแผนได้ มันเหมือนกับ เปิดช่องทางใหม่ให้เราทำให้รู้สึกว่าเรามั่นใจในการที่จะประกอบธุรกิจมากยิ่งขึ้นสำหรับการบริการของร้านไอสปานะคะ ยอดขายต่อเดือนก็เป็นไปตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ก็คือมีการเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนตามเป้าหมายที่ได้เขียนไว้ในแผนธุรกิจนะคะ แล้วก็ส่วนในส่วนของกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็คือจะมีการเรามีการเก็บสถิติอย่างเช่น Return Guest ก็คือการที่ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำมันจะเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของร้านแล้วก็คุณภาพของพนักงานด้วย ตรงนี้เนี่ยถ้าเราอบรมพนักงานนะคะให้เขาเข้าใจในส่วนของการบริการตรงนี้ว่าหัวใจของการบริการคือการที่ลูกค้าบอกต่อและการกลับมาใช้บริการซ้ำอะค่ะมันก็จะทำให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จก็สำหรับผู้ประกอบการใหม่นะคะก็อยากจะลองเชิญชวนให้เข้ามารับการอบรมนะคะโครงการ NEC เสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่ภายใต้โครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสำหรับตัวพึ่งเองเนี่ยคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเพราะว่า ประสบกับตัวเองแล้วก็เห็นผลชัดเจนมากในการดำเนินธุรกิจค่ะ แรกๆเรียนเนี่ยตัวพึ่งเองไม่มีพื้นฐานทางด้านบัญชีหรือว่าตัวเลขใดๆเลย ก็ท้อใจเหมือนกัน แต่พอเรียนไปอะค่ะ เจ้าหน้าที่หรือว่าพี่เลี้ยงที่กรมเขาจัดมาดูแลเนี่ยก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็สามารถดำเนินแผนธุรกิจ หัดเขียนแผนธุรกิจเป็นพี่เลี้ยงให้เราได้อย่างดีแน่นอนค่ะ มีปัญหาก็ยังสามารถกลับไปปรึกษาได้ค่ะ อยากเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะ เข้ามาร่วมเรียนแล้วก็เข้ารับการฝึกอบรมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดูค่ะ ไม่ใช่เรื่องการอบรมไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ
หากผู้ประกอบการรายใดสนใจรายละเอียด สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม สำนักพัฒนาผู้ประกอบการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง หรือเข้าไปชมได้ที่ เอ็น อี ซี ดอท ดี ไอ พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม